ตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระรวมนะครับ ไลฟ์แพ็ก นั่นเองครับแต่ก่อนที่เราจะมารู้จัก ไลฟ์แพ็ก นะครับผมขอพาทุกท่านมารู้จักกับเจ้าตัวร้ายสำคัญตัวหนึ่งของเราก่อนเลยนะครับนั่นก็คือตัวร้ายที่มีชื่อว่าอนุมูลอิสระครับอนุมูลอิสระคืออะไรอนุมูลอิสระครับคือสารร้ายนะที่พร้อมจะมาทำร้ายร่างกายครับโดยจะมาจากสองแหล่งนะสำคัญเลยนั่นก็คือจากภายในร่างกายเราเองแล้วก็จากสภาพแวดล้อมรอบตัวเรานั่นเองครับจากภายในร่างกายก็คือจากการใช้พลังงานในร่างกายนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งหรือแม้กระทั่งนั่งอยู่เฉยๆแต่หายใจอยู่เฉยๆเนี่ยหรือหัวใจเต้นอยู่เฉยๆอยู่กับที่เนี่ยแต่หัวใจเราเต้นใช่ไหมครับก็เกิดการใช้พลังงานอันนั้นก็เกิดอนุมูลอิสระขึ้นมาเช่นเดียวกันและแหล่งที่สองก็คือจากสภาวะแวดล้อมรอบตัวไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันบุหรี่ควันรถยนต์สารเคมีโลหะหนักรังสีครับซึ่งอนุมูลอิสระเหล่านี้ไม่ว่าจะจากภายในหรือภายนอกก็ล้วนมาทำลายโครงสร้างและหน้าที่ของเซลล์ก่อให้เกิดความผิดปกติครับทำให้เซลล์เสื่อมเร็วเกิดเป็นโรคชราหรือแก่ก่อนวัยนั่นเองครับ และอย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับว่าอนุมูลอิสระไม่ใช่แค่มาจากภายนอกแต่มาจากภายในตัวเราเองด้วยและที่สำคัญมาตลอดเวลาเพราะอะไรนั่นเป็นเพราะว่าร่างกายเราต้องหายใจตลอดเวลาร่างกายเราหัวใจเราต้องเต้นตลอดเวลานั่นเองเพราะฉะนั้นอนุมูลอิสระก็เลยเกิดขึ้นตลอดเวลาครับด้วยเหตุนี้เนี่ยร่างกายก็เลยต้องมีกลไกหนึ่งมาสู้กับมันก็คือการผลิตสารต้านอนุมูลอิสระนะครับจากภายในร่างกายเราเองเลยเพื่อมาต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่มาทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกนั่นเองครับ แต่นอกจากสารต้านอนุมูลอิสระจะได้จากร่างกายของเราเองเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะว่าอนุมูลอิสระตัวร้ายเนี่ยมันก็มาจากทั้งภายในและภายนอกเพราะฉะนั้นตัวดีนะนั่นก็คือสารต้านอนุมูลอิสระก็มาจากภายในและภายนอกเช่นเดียวกันเมื่อกี้บอกไปแล้วภายในก็คือร่างกายเราสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้แล้วก็มาจากภายนอกได้ด้วยนั่นคือจากการรับประทานอาหารเข้าไปครับแต่จากการทานอาหารปกติบวกกับกระบวนการต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราผลิตสารต้านขึ้นมาเองเนี่ยอาจเพียงพอสำหรับบางคนนะที่อยู่มีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างจะดีมากๆห่างไกลมลภาวะมากๆแต่โอ้โหวิถีชีวิตปัจจุบันที่เราต้องเจอทั้งฝุ่นควันพักผ่อนก็น้อยออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ออกไม่ค่อยได้เลือกรับประทานอาหารมีความเครียดสะสมนะครับโดนแดดบ่อยหรือบางรายยิ่งหนักกว่านั้นคือสูบบุหรี่ด้วยดื่มเหล้าด้วยโอ้โหแบบนี้เนี่ยแค่กินอาหารปกติหรือแค่ ร่างกายผลิตสารต้านอนุมูลอิสระได้เองคงไม่พอละแบบนี้ต้องอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับคือการได้รับอาหารเสริมนั่นเองเพื่อต่อต้านอนุมูลอิสระที่มันเพิ่มเข้ามามากขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองครับ ประโยชน์ของสารต้านอนุมูลอิสระคืออะไรเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะว่าโทษของ อนุมูลอิสระเนี่ยโทษของอนุมูลอิสระก็คือมันเป็นมลพิษที่อาจจะมาจากทั้งภายในหรือจากสิ่งแวดล้อมภายนอกก็ได้อนุมูลอิสระมีโทษคือทำให้แก่ชรามีโทษทำให้เกิดความเสื่อมและมีโทษคือไปทำลายระบบการทำงานปกติของร่างกายเพราะฉะนั้นครับประโยชน์ของสารต้านอนุมูลอิสระก็คือตรงข้ามเลยครับกับโทษของอนุมูลอิสระครับประโยชน์ของสารต้านอนุมูลอิสระก็คือเป็นเกราะครับป้องกันมลพิษต่างๆจากสิ่งแวดล้อมไม่ให้มาทำร้ายร่างกายเราแล้วก็ ป้องกันอนุมูลอิสระจากภายในไม่ให้มาทำร้ายตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ช่วยชะลอกระบวนการแก่ชราช่วยลดความเสี่ยงการเกิดความเสี่ยงของร่างกายแล้วก็ช่วยทำให้ระบบการทำงานของร่างกายเป็นปกตินั่นเองครับ ซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าโอ้โหอนุมูลอิสระเนี่ยตัวร้ายเนี่ยรอบตัวเราหรือแม้แต่แม้แต่จากภายในตัวเราเองเนี่ยมันเยอะเต็มไปหมดนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเพียงพอจากการทานผักผลไม้ปกติเฉยๆเนี่ยอาจจะต้องอาจจะต้องทานเป็นกองโตขนาดนี้นะซึ่งคงจะไม่ไหวอย่างแน่นอนนะครับต่อวันนะคงจะไม่ไหวอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยด้านสุขภาพหลายๆท่านเลยเนี่ยจึงได้ออกมาบอกว่าอาหารเสริมครับจึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเพราะมันจะเป็นตัวที่ยืนยันได้ว่าเราจะทำให้ร่างกายเนี่ยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเพียงพอกับวิถีชีวิตปัจจุบันที่ทั้งเครียดทั้งฝุ่นละอองเยอะทั้งแสงแดดสารเคมีเยอะเต็มไปหมดอาหารเสริมนี่แหละจะเป็นตัวช่วยทำให้เราได้รับวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระเพียงพอครับในแต่ละวันเลย แล้วโอ้โหแต่เดี๋ยวนี้วิตามินเกลือแร่สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมีเยอะนะตามท้องตลาดเต็มไปหมดเราจะมีหลักการเลือกอย่างไรนะขอให้เลือกตามสี่หลักการนี้ครับหลักการแรกก็คือต้องมีชนิดและปริมาณของวิตามินที่เหมาะสมนะครับนั่นก็คืออธิบายแยกเลยทั้งชนิดและปริมาณเนาะชนิดคือจะต้องหลากหลายนะมีงานวิจัยพบว่าการทานอนุมูลอิสระที่แบบหลากหลายตัวเนี่ยจะได้รับประโยชน์ดีกว่าการทานอนุมูลอิสระตัวเดียวหรือวิตามินตัวเดียวหรือเกลือแร่ตัวเดียวแบบโดสสูงๆแบบนั้นจะสู้การทานหลากหลายตัวไม่ได้นะครับ และอย่างที่สองคือปริมาณครับก็คือนอกจากต้องได้หลากหลายชนิดแล้วก็คือต้องได้ปริมาณที่เพียงพอกับการต้านอนุมูลอิสระด้วยยกตัวอย่างแค่กับวิตามินซีเนี่ยถ้าเราต้องการวิตามินซีแค่ป้องกันโรคขาดสารอาหารคือป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันเนี่ยอันนั้นแค่หกสิบมิลลิกรัมก็พอครับต่อวันนะอันนั้นแค่ป้องกันนะการขาดสารอาหารแต่โอ้โหเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าคนไทยเราเนี่ยเรื่องการขาดสารอาหารก็แทบจะไม่มีปัญหานี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ได้กินวิตามินเกลือแร่และสารต้านเพื่อป้องกันการขาดสารอาหารนะครับเรากินเพื่อต้านอนุมูลอิสระซึ่งขนาดของวิตามินซีที่เหมาะสมเนี่ยในการต้านอนุมูลอิสระเนี่ยก็คือสามร้อยมิลลิกรัมขึ้นไปนะแต่ก็แนะนำว่าไม่ควรเกินห้าร้อยนะเพราะถ้าเกินห้าร้อยต่อวันเนี่ยร่างกายจะเริ่มดูดซึมได้ไม่เต็มที่แล้วนะส่วนที่เกินห้าร้อยเนี่ยจะเริ่มมีการขับออกไปนะเพราะฉะนั้นที่เหมาะสมก็คือต้องเกินสามร้อยแต่ถ้าอยากกินให้คุ้มก็คือเกินสามร้อยแหละแต่ก็ไม่ให้เกินห้าร้อยละกันนะสำหรับวิตามินซีเพื่อจะได้เกินสามร้อยเพื่อประโยชน์ในการต้านอนุมูลอิสระแต่ไม่เกินห้าร้อยเพื่อจะได้ดูดซึมได้ครบเต็มที่นะเพราะอย่างที่บอกไปแล้วเกินห้าร้อยก็เริ่มมีขับออกไปบางส่วนคราวนี้มาดูสักเกลือแร่อีกตัวหนึ่งบ้างนะครับอย่างแคลเซียมเนี่ยขนาดที่ควรรับประทานต่อวันเราควรได้รับแคลเซียมนะจริงๆคือแปดร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันแต่หลักการทางวิทยาศาสตร์แนะนำว่าแปดร้อยถึง หนึ่งพันเนี่ยเราควรจะแบ่งครึ่งๆก็คือครึ่งนึงเนี่ยได้จากอาหารปกติประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยแล้วก็อีกครึ่งนึงเนี่ยประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยเนี่ยควรได้จากอาหารเสริมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าควรได้รับแคลเซียมเท่าไหร่ก็คือแปดร้อยถึง หนึ่งพัน แต่ถ้าถามว่าควรเสริมแคลเซียมเท่าไหร่ก็คือครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือสี่ร้อยถึงห้าร้อยนะส่วนอีกสี่ร้อยถึงห้าร้อยก็รับจากอาหารปกตินั่นเองนะครับพวกนมปลาเล็กปลาน้อยแบบนี้เป็นต้นเนาะ ข้อสองในการเลือกวิตามินเกลือแร่สารต้านที่ถูกต้องคือต้องเลือกที่มีการละลายและมีการดูดซึมดีครับเพราะเราคงไม่อยากจะกินไปแล้วแล้วออกไปทางปัสสาวะอุจจาระทั้งหมดนะเราต้องการให้มันดูดซึมละลายแล้วก็ดูดซึมเข้าไปใช้ประโยชน์ในร่างกายแล้วที่สำคัญควรเลือกวิตามินเกลือแร่สารต้านที่เป็นสารที่มาจากธรรมชาติด้วยครับไม่ใช่มาจากกระบวนการสังเคราะห์ทางเคมีเนาะเพื่อหลีกเลี่ยงป้องกันเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดสารตกสารเคมีตกค้างในร่างกายนั่นเองครับ ข้อสามในการเลือกก็คือควรเลือกนะวิตามินเกลือแร่สารต้านที่ผลิตจากบริษัทที่มีมาตรฐานมีกระบวนการผลิตที่น่าเชื่อถือครับและข้อสี่เลยควรเลือกผลิตภัณฑ์วิตามินเกลือแร่สารต้านที่มีผลการศึกษาและการวิงานวิจัยทางคลินิกรองรับว่ากินไปแล้วได้ผลดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริงกินไปแล้วปลอดภัยต่อสุขภาพอย่างแท้จริงครับนี่คือสี่หลักในการเลือกชนิดปริมาณเหมาะสมละลายดูดซึมดีและเป็นธรรมชาติมีมาตรฐานในการผลิตและมีการศึกษาวิจัยทางคลินิกรองรับนั่นเองครับ และผลิตภัณฑ์ LifePak ครับคือผลิตภัณฑ์วิตามินเกลือแร่สารต้านอนุมูลอิสระที่ตอบโจทย์นะการคัดเลือกนะการดูแลตัวเองด้วยวิตามินเกลือแร่สารต้านอย่างถูกต้องตามสี่หลักเมื่อสักครู่เลยนะครับเพราะ LifePak มีสารอาหารครบถ้วนหลากหลายนะมากกว่าสามสิบชนิดและมีปริมาณที่เพียงพอในการดูแลร่างกายด้วยอย่างที่สองก็คือดูดซึมดีครับและไม่มีสารเคมีตกค้างอย่างที่สามครับนั่นก็คือผลิตนะครับด้วยกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานนั่นคือ หก เอส นะที่ทุกท่านเห็นด้านมุมซ้ายล่างที่เป็นเลขหกตัวสีเขียว หก เอส นั่นคือประกอบไปด้วยการที่เลือกนะสารสำคัญที่ดีที่สุดนะสารที่เป็นธรรมชาตินะครับอันที่สองคือสารที่เป็นธรรมชาติ S ตัวที่สามคือมีการวิเคราะห์หาหน้าตาสารสำคัญออกมาอย่างจำเพาะเจาะจงอันที่สี่คือมีมาตรฐานการผลิตให้ทุกเม็ดของ LifePak มีสารอาหารเท่ากันทุกเม็ด S ตัวที่ห้าก็คือ Safety ครับความปลอดภัยนั่นเองและ S ตัวที่หกก็คือการที่มีงานวิจัยทางคลินิกหรือวิทยาศาสตร์รองรับจึงทำให้ครับ LifePak ได้ถูกบันทึกลงไปอยู่ในตำรายาอ้างอิงทางการแพทย์สากลระดับโลกนั่นคือตำรายา พี ดี อาร์ ด้วยนั่นเองครับนอกจากนี้ LifePak ยังมีโปรแกรมการการันตีค่าสแกนเนอร์นะเก้าสิบวันครับนั่นคือก่อนท่านกิน LifePak วันแรกท่านมาตรวจสารต้านอนุมูลอิสระก่อนเลยว่าท่านมีสารต้านอนุมูลอิสระเท่าไหร่หลังจากนั้นท่านกิน LifePak นะครับเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองก็ซองหนึ่งมีสามเม็ดนะหรือคือพูดอย่างนึงคือเช้าสามเม็ดเย็นสามเม็ดหลังอาหารนั่นแหละนะกินแบบนี้ต่อเนื่องกันเก้าสิบวันวันที่เก้าสิบเอ็ดท่านมาตรวจสารต้านอีกทีถ้าท่านมาตรวจสารต้านแล้วสารต้านของท่านไม่ขึ้นเนี่ยนะทางบริษัทนูสกินยินดีมอบผลิตภัณฑ์มูลค่าเท่ากับ LifePak เก้าสิบวันหรือเท่ากับ LifePak สามกล่องเนี่ยให้กับท่านเลยนะมอบเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยที่มีมูลค่าเท่ากับ LifePak นะสามกล่องนะให้กับท่านเลยนี่คือการการันตีค่าสแกนสารต้านอนุมูลอิสระเก้าสิบวันนะครับให้กับท่านที่รับประทาน LifePak เลยเอาละคราวนี้เรามาดูรายละเอียดกันในแต่ละข้อนะครับของ LifePak เลยครับ อย่างแรกเลยคือสารอาหารครบถ้วนมากกว่าสามสิบชนิดและมีปริมาณที่เหมาะสมในการดูแลร่างกายครับนี่ครับสารอาหารหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น แร่ธาตุวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระรวมกันเนี่ยกว่าสามสิบชนิดวันนี้อธิบายประโยชน์ของทุกตัวคงไม่ได้นะเดี๋ยวไม่งั้นจะจบสามทุ่มพอดีนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเรามี มีหลากหลายครบถ้วนและประโยชน์หลักๆที่จะพูดถึงในที่นี้ก็คือการต้านอนุมูลอิสระนั่นเองซึ่งช่วยชะลอความชราและชะลอความเสื่อมทำให้ร่างกายทำงานเป็นปกตินะครับคราวนี้มาพูดมาพูดถึงปริมาณที่เหมาะสมก็เหมือนเดิมนะถ้าพูดถึงปริมาณที่เหมาะสมทั้งกว่าสามสิบตัวเนี่ยก็คงจะจบสี่ทุ่มพอดีเพราะฉะนั้นผมยกมาสอง สองตัวละกันนะถึงปริมาณที่เหมาะสมวิตามินซีครับตัวแรกก่อนเลยที่ต้องพูดในไลฟ์แพ็คหนึ่งเม็ดนะจะมีวิตามินซีหกสิบมิลลิกรัมซึ่งเป็นขนาดที่เพียงพอในการต้านอนุมูลอิสระหรือเปล่าไม่ใช่นะหกสิบมิลลิกรัมคือขนาดที่เพียงพอในการป้องกันโรคขาดสารอาหารนะอย่างเลือดออกตามไรฟันนั่นเองนะป้องกันการขาดสารอาหารแต่อย่างที่รู้ไปแล้วแหละว่าโอ้สาธารณสุขมูลฐานของเมืองไทยเดี๋ยวนี้ไม่มีแทบจะไม่มีใครเป็นโรคขาดสารอาหารแล้วครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้กินไลฟ์แพ็คเพื่อป้องกันการขาดสารอาหารแต่เรากินไลฟ์แพ็คเพื่อต้านอนุมูลอิสระเมื่อกี้บอกไปแล้วนะถ้าต้องการ เสริมไลฟ์เสริมวิตามินเกลือแร่เพื่อเสริมวิตามินซีเพื่อต้านอนุมูลอิสระต้องขนาดกี่มิลลิกรัมขึ้นไปครับตอบเข้ามาหน่อยตอบเข้ามาหน่อยกี่มิลลิกรัมมาสามไม่มีของรางวัลให้นะครับสามร้อยมิลลิกรัมนั่นเองนะครับซึ่งขนาดแนะนำของไลฟ์แพ็คก็คือเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองเมื่อกี้บอกไปแล้วหนึ่งซองมีกี่เม็ดสามเม็ดเนาะก็คือเช้าสามเม็ดเย็นสามเม็ดวันหนึ่งได้กี่เม็ดครับหกเม็ดนั่นเองเอาหกคูณหกสิบเข้าไปก็คือท่านจะได้วิตามินซีจากไลฟ์แพ็คในวันหนึ่งนะครับหกเม็ดก็คือสามร้อยหกสิบมิลลิกรัมนั่นคือขนาดที่เกินกว่าสามร้อยครับก็คือสามารถต้านอนุมูลอิสระได้นั่นเองอ่ะคราวนี้มาดูสักเกลือแร่อีกสักหนึ่งชนิดก็คือแคลเซียมนะในหนึ่งเม็ดจะมีแคลเซียมเจ็ดสิบสามมิลลิกรัมคูณหกเข้าไปครับเพราะขนาดแนะนำคือเช้าสามเย็นสามเนาะคือหกเม็ดเจ็ดสิบสามคูณหกเข้าไปก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยสามสิบมิลลิกรัมผมคูณเลขถูกหรือเปล่าถูกนะครับเจ็ดสิบสามคูณหกนะอยู่ที่ประมาณเอ๊ะถูกหรือเปล่าเหมือนจะไม่ถูกประมาณสี่ร้อยสี่สิบมิลลิกรัมอ่ะแอบคูณเลขผิดเล็กน้อยนะประมาณสี่ร้อยกว่ามิลลิกรัมตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราต้องการแคลเซียมเนี่ยประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพัน ถูกไหมครับแต่ทางวิทยาศาสตร์เขาแนะนำว่าการเสริมแคลเซียมที่ถูกต้องเนี่ยครึ่งหนึ่งประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยควรได้จากอาหารปกติอีกครึ่งหนึ่งประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยควรได้จากการเสริมอาหารซึ่งตรงเลยนะ แคลเซียมจากไลฟ์แพ็คหกเม็ดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยสี่สิบมิลลิกรัมนะครับก็คือเหมาะสมเลยในการเสริมแคลเซียมต่อวันนะครับเพื่อดูแลกระดูกให้กับร่างกายนั่นเองครับ เรื่องแรกไปแล้วนะชนิดหลากหลายปริมาณเหมาะสมเรื่องที่สองคือดูดซึมดีไม่มีสารเคมีตกค้างเรื่องไม่มีสารเคมีตกค้างยืนยันด้วย หก เอส เลยครับเพราะว่าเราผลิตโดยมาตรฐาน หก เอส S ตัวที่สองคือการใช้ การเลือกวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆไม่มีการสังเคราะห์ทางเคมีเลยทุกวิตามินทุกเกลือแร่ทุกสารต้านสกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆนะไม่มีสารเคมีตกค้างแน่นอนที่จะอธิบายเพิ่มเติมคือคำว่าดูดซึมดีเนี่ยแหละเพราะแร่ธาตุบางชนิดใน Life Pack เช่นแมงกานีสทองแดงเหล็กและโครเมียมเนี่ยทุกท่านไปดูฉลาก Life Pack ครับถ้าแมงกานีสทองแดงเหล็กและโครเมียมเนี่ยมันไม่เขียนว่าแมงกานีสเฉยๆทองแดงเฉยๆเหล็กเฉยๆโครเมียมเฉยๆมันจะเขียนว่าแมงกานีส amino acid chelate ทองแดง amino acid chelate เหล็ก amino acid chelate โครเมียม amino acid chelate คืออะไรนะอธิบายความหมายคำว่า amino acid chelate นิดนึงครับ chelate นะครับเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์แปลว่าเชื่อมต่อกันหรือพ่วงต่อกันนั่นเองนะนี่คือคำว่า chelate ส่วน amino acid ครับก็คือเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนครับพวกเนื้อนมไข่ทั้งหลายเนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยโปรตีนเนี่ยเวลาย่อยเป็นหน่วยเล็กที่สุดก็คือ amino acid นั่นเองเพราะฉะนั้นคำว่า amino acid chelate จึงแปลเป็นไทยว่าพ่วงต่อกับหรือเชื่อมต่อกับหน่วยย่อยของโปรตีนนะนั่นเป็นเพราะว่าแร่ธาตุสิ่ง เหล่านี้เนี่ยแมงกานีสทองแดงเหล็กโครเมียมเนี่ยมันดูดซึมยากครับแต่พอเราเอามันไปเชื่อมต่อหรือพ่วงต่อกับโปรตีนหรือ amino acid เนี่ยหรือกรดอะมิโนเนี่ยมันจะทำให้ดูดซึมง่ายขึ้นเพราะร่างกายของเราครับคุ้นเคยกับการดูดซึมนะกรดอะมิโนเนี่ยมาตั้งแต่ตอนเราเด็กๆแล้วนั่นเป็นเพราะว่าอะไรเพราะอาหารอย่างแรกเลยที่เรากินตั้งแต่เราเกิดมาอาหารแรกที่เรากินคืออะไรครับนมแม่นั่นเองแล้วนมแม่เป็นอะไรล่ะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันหรือวิตามินเกลือแร่นมแม่เนี่ยหลักๆเลยก็คือเป็นโปรตีนนะเพราะฉะนั้นร่างกายเราคุ้นนะกับการดูดซึมโปรตีนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นแร่ธาตุไหนดูดซึมยากใช่ไหมแมงกานีสทองแดงเหล็กโครเมียมดูดซึมยากใช่ไหมนักวิทยาศาสตร์ของฟอร์มเน็กก็เลยเอาไปเชื่อมต่อหรือพ่วงต่อกับ amino acid หรือโปรตีนซะเลยครับแร่ธาตุเหล่านั้นก็จะได้อานิสงส์ของโปรตีนนั่นแหละในการพาให้แร่ธาตุเหล่านั้นเนี่ยดูดซึมได้ง่ายขึ้นไปด้วยนั่นเองนอกจาก amino acid chelate เนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้สารดูดซึมง่ายแล้วยังช่วยเพิ่มความเสถียรความคงตัวนะครับของสารอาหารด้วยทำให้แร่ธาตุเหล่านั้นเนี่ยทนต่อความเป็นกรดในกระเพาะอาหารมากขึ้นเคลื่อนที่เข้าไปดูดซึมในลำไส้เล็กได้มากขึ้นนั่นเองนอกจากช่วยการดูดซึมแล้วยังช่วยทำให้ เพิ่มความคงตัวด้วยทำให้มีปริมาณมากขึ้นแล้วก็ดูดซึมได้มากขึ้นนั่นเองครับ เรื่องที่สามที่ต้องพูดถึงก็คือตำรายา พี ดี อาร์ เมื่อกี้บอกไปแล้ว Life Pack เนี่ยถูกบันทึกอยู่ในตำรายา พี ดี อาร์ ด้วยแล้ว วี ที อาร์ ก่อนเริ่มงานของเราก็พูดถึงตำรายา พี ดี อาร์ ไปแล้วอธิบายกันอีกสักนิดนึงว่า พี ดี อาร์ คืออะไรนะครับ พี ดี อาร์ ย่อมาจากภาษาอังกฤษว่า Physician Desk Reference หรือแปลเป็นไทยว่าตำรายาอ้างอิงทางการแพทย์สากลนะครับ พี ดี อาร์ นั้นถือเป็นแหล่งอ้างอิงนะที่ได้รับความเชื่อถือเลยจากสหรัฐอเมริกาและหลายประเทศที่พัฒนาแล้วทั่วโลกนะซึ่งได้รับการยอมรับว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพใดก็ตามที่มาอยู่ใน พี ดี อาร์ เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเชื่อถือได้เพราะมีข้อกำหนดแล้วว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพใดก็ตามที่เข้ามาอยู่ใน พี ดี อาร์ ต้องมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทางคลินิกรองรับว่ากินไปแล้วได้ผลดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริงเมื่อมีนะ หลักการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่จะเข้ามาอยู่ใน พี ดี อาร์ แบบนี้เนี่ยจึงทำให้ครับผลิตภัณฑ์ใน พี ดี อาร์ ถูกใช้นะเป็น เครื่องมือเลยในการตัดสินใจนะว่าผลิตภัณฑ์นี้จะใช้ สำหรับดูแลสุขภาพคนนั้นคนนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องยึดจาก พี ดี อาร์ นี่นั่นแหละเพราะผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน พี ดี อาร์ มีอะไรแล้วนะครับมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับแล้วนั่นเองครับและด้วยความที่ LifePak มีงานวิจัยรองรับเลยว่ากินไปแล้วให้ผลลัพธ์ในการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้อย่างแท้จริงจึงทำให้ LifePak ครับถูกบันทึกลงไปอยู่ในตำรายา พี ดี อาร์ เป็นที่เรียบร้อยยืนยันเลยว่าผลิตภัณฑ์ LifePak เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระได้อย่างแท้จริงครับก็ขอเสียงปรบมือด้วยเลข แปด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  นะครับให้กับ LifePak ด้วยนะครับ แปดแปดกันเข้ามาเลยโอเคเอาละครับคราวนี้พูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปกันเลยนั่นคือผลิตภัณฑ์ จี สาม ครับเครื่องดื่มสุดยอดผลไม้สี่ชนิด จี สาม นั่นเองเนาะเอ๊ะทำไมเลขสามทำไมไม่สี่ล่ะไม่บอกผลไม้สี่ชนิดที่บอกว่าสี่ชนิดก็คือ G บวกสามนะครับก็คือได้สี่ชนิดพอดี G ก็คือผลแกะนั่นเองส่วนอีกสามชนิดก็คือผล ซีรีส์ Chinese Lycium แล้วก็ sea buckthorn นั่นเองครับซึ่งสี่ผลไม้นี้คือสี่สุดยอดผลไม้สมุนไพรจีนหายากนะที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นกว่าผลไม้ทั่วๆไป สิบถึงเจ็ดสิบ เท่าแล้วก็สี่ผลไม้นี้เนี่ยแกะ Chinese Lycium ซีรีส์และ sea buckthorn เนี่ยยังให้สารอาหารสารต้านอนุมูลอิสระรวมกันเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชนิดเลยครับเรียกว่าโอ้โหให้ผลลัพธ์ในการต้านอนุมูลอิสระที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับแต่ถ้าวันนี้พูดถึงสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชนิดใน จี สาม ก็อันนั้นคงไม่สามทุ่มสี่ทุ่มละน่าจะห้าทุ่มได้นะเพราะฉะนั้นผมขอหยิบยกนะครับสารต้านอนุมูลอิสระเด่นๆห้าชนิดนะที่อยู่ในสุดยอดผลไม้สี่ชนิดนี้มาพูดแล้วกันผลไม้สุดยอดผลไม้ตัวแรกที่พูดถึงคือผลแกะนะครับหรือผลฟักข้าวเนี่ยผลฟักข้าวจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เด่นเลยสองตัวด้วยกันตัวแรกคือไลโคปีนครับโดยไลโคปีนที่อยู่ในผลแกะเนี่ยจะมีมากกว่ามะเขือเทศถึงเจ็ดสิบเท่าเลยนะเอามะเขือเทศมาลูกหนึ่งกับเอาแกะมาลูกหนึ่งน้ำหนักเท่าๆกันเนี่ยเทียบที่น้ำหนักเท่ากันนะแต่ปรากฏว่าเจ้าแกะลูกนั้นเนี่ยกลับมีไลโคปีนสูงสูงกว่ามะเขือเทศที่น้ำหนักเท่ากันเนี่ยถึงเจ็ดสิบเท่าเลยและอีกหนึ่งสารต้านอนุมูลอิสระเด่นในแกะก็คือเบต้าแคโรทีนครับโดยครับหยิบแครอทมาลูกหนึ่งนะแล้วก็หยิบแกะมาลูกหนึ่งนะแครอทกับแกะ สองลูกนี้น้ำหนักเท่ากันแต่พบว่าเบต้าแคโรทีนที่อยู่ในแกะหรือแกะเนี่ยมีมากกว่าแครอทที่น้ำหนักเท่ากันเนี่ยถึงสิบเท่าเลยนะครับมาดูที่ผลไม้ตัวที่สองและสารต้านอนุมูลอิสระตัวที่สามเนาะผลไม้ตัวที่สองคือ Chinese Lycium และสารต้านที่จะพูดถึงคือซีแซนทีนนะครับ ซีแซนทีนเนี่ยเมื่อก่อนจะได้ยินว่ามีเยอะในข้าวโพดแต่ปรากฏว่าหยิบ Chinese Lycium มาพวงหนึ่งกับหยิบข้าวโพดมาฝักหนึ่งน้ำหนักเท่ากันนะปรากฏว่าซีแซนทีนที่อยู่ใน Chinese Lycium เนี่ยมีมากกว่าซีแซนทีนที่อยู่ในข้าวโพดเนี่ยถึงสี่สิบเท่าเลยนะเทียบ Chinese Lycium กับข้าวโพดน้ำหนักที่เท่ากันนะครับแต่ซีแซนทีนใน Chinese Lycium มากกว่าข้าวโพดถึงสี่ถึงสี่สิบเท่าย้ำว่า เราเทียบที่ซีแซนทีนนะครับเมื่อก่อนเราใช้คำว่ามีสารอาหารในชนิดไลเซียมมากกว่าข้าวโพดสี่สิบเท่าพอพูดกันว่าสารอาหารปุ๊บบางคนนึกไปถึงว่าเอ๊ะสารอาหารในข้าวโพดมันมีแป้งด้วยนี่แต่ว่าชนิดไลเซียมเนี่ยมีแป้งมากกว่าข้าวโพดสี่สิบเท่าหรือเปล่าไม่ใช่นะอันนี้เราเทียบกันที่สารต้านอนุมูลอิสระล้วนๆคือเทียบกันที่ซีแซนทีนนะครับแป้งก็ปล่อยข้าวโพดเขามีไปนะครับส่วนซีแซนทีนไม่ได้มีคาร์โบไฮเดรตอะไรเยอะขนาดนั้นนะสิ่งที่ซีแซนทีนสิ่งที่ชนิดไลเซียมมีเด่นเนี่ยไม่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตแต่คือซีแซนทีนนะครับที่มากกว่าข้าวโพดสี่สิบเท่าเลยนะ ผลไม้ตัวที่สามและสารต้านตัวที่สี่ที่จะพูดถึงก็คือผลซีรีส์ครับซึ่งให้วิตามินซีเนี่ยสูงกว่าส้มถึงหกสิบเท่าเลยเหมือนเดิมหยิบซีรีส์มาลูกหนึ่งหยิบส้มมาลูกหนึ่งน้ำหนักเท่าๆกันแต่ปรากฏว่าซีรีส์ลูกนั้นให้วิตามินซีสูงกว่าส้มน้ำหนักที่เท่ากันเนี่ยถึงหกสิบเท่าเลยและสุดท้ายเลยครับซีบัคทอนครับซึ่งให้ วิตามินที่โดดเด่นมากๆคือวิตามิน อี นะอันนี้เป็นวิตามินที่โดดเด่นมากๆในการต้านอนุมูลอิสระในส่วนที่เป็นไขมันของร่างกายนะวิตามินซีเนี่ยจะเด่นในการต้านอนุมูลอิสระในส่วนที่เป็นน้ำของร่างกายนะครับส่วนวิตามิน E เนี่ยนะซึ่งมีเยอะในซีบัคทอนเนี่ยวิตามิน E เนี่ยจะเด่นในการต้านอนุมูลอิสระในส่วนที่เป็นไขมันนะครับของร่างกายนอกจากนี้ซีบัคทอนยังให้ไขมันดีๆอื่นๆด้วยนอกจากวิตามิน E แล้วเนี่ยซีบัคทอนยังให้กรดไขมันดีๆอย่างโอเมก้าสามหกเก้าด้วยนะอย่างถ้าบางท่านต้องการเสริมโอเมก้าสามนะซึ่งมีมากในไหนครับในปลาแต่ว่าเป็นมังสวิรัติเอ๊ะทำไงดีซีบัคทอนนี่แหละครับคือตัวเลือกอย่างดีเลยที่เหมาะในการเสริมโอเมก้าสามในแหล่งที่เป็นโอเมก้าสามจากพืชนั่นเองนะก็คือซีบัคทอนนั่นเองครับ แล้วนอกไปจากนั้นนะนอกจากสารต้านอนุมูลอิสระที่โดดเด่นแล้วนะครับใน จี สาม เนี่ยในผลแกะเนี่ยยังมีแคโรทีนอยด์ชนิดพิเศษอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไกลโปแคโรทีนครับซึ่งไลโปแคโรทีนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีนาโนธรรมชาติคือมีความสามารถทำให้สารต้านอนุมูลอิสระทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชนิดใน จี สาม เนี่ยแตกตัวเป็นขนาดที่เล็กลงขนาดที่เล็กลงคือขนาดนาโนได้ยินคำว่านาโนคือขนาดที่เป็นไงครับเล็ก มากๆนั่นเองเล็กมากๆแปลว่าการดูดซึมดีมากๆนั่นเองนะจึงทำให้สารต้านอนุมูลอิสระใน จี สาม เนี่ยถูกดูดซึมได้ในปริมาณที่สูงเลยเพราะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระระดับนาโนจากเทคโนโลยีนาโนธรรมชาติครับนั่นก็คือจากสารที่ชื่อว่าไลโปแคโรทีนซึ่งอยู่ในผลอะไรผลแกะนะหรือผลแกะนั่นเองครับวิธีสังเกตไลโปแคโรทีนเลยบางท่านได้รับขวด จี สาม ไปสังเกตดูเลยจะมีจุดสีแดงๆอยู่น้ำ จี สาม จะเป็นสีส้มๆเข้มๆเนาะแต่จะมีจุดสีแดงๆอยู่จุดสีแดงๆนั่นแหละคือไลโปแคโรทีนบางท่านตกใจเอ๊ะจุดสีแดงแปลว่าของแยกชั้นหรือเปล่าไหมฉันกินเนี่ยของมันแยกตัวกันหรือเปล่าไม่ใช่นะจุดสีแดงๆเนี่ยแปลว่าไลโปแคโรทีนมันรวมกันอยู่ตรงนั้นเลยทำให้เราเห็นเลยว่าโอ้โหนี่แหละของดีเลยนะครับไลโปแคโรทีนหรือนาโนธรรมชาติแล้วบางท่านก็บอกอ้าวแต่ของฉันได้ จี สาม ไปเอามาส่องดูแล้วไม่เห็นมีจุดสีแดงๆเข้มๆอย่างนี้เลยนะแปลว่าไม่มีไลโปแคโรทีนหรือเปล่าไม่ใช่มีเหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่ขวดนะครับบางขวดไลโปแคโรทีนมันมารวมกันอยู่นะมันก็จะเห็นเป็นจุดเข้มๆแต่บางขวดไลโปแคโรทีนมันกระจายตัวทั่วนะทุกท่านก็จะไม่เห็นจุดสีแดงๆตรงนี้แต่แน่นอนครับในทุกขวดของ จี สาม มีไลโปแคโรทีนอย่างสม่ำเสมอให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนเนาะและเพื่อได้รับสม่ำเสมอในทุกๆแก้วช็อตที่ท่านดื่มก็เขย่าขวดก่อนรับประทานนะครับเพื่อให้ไลโปแคโรทีนกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง แล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่า LifePak นะครับรวมไปถึง จี สาม ด้วยมีโปรแกรมการการันตี เก้าสิบ วันว่าถ้ากิน LifePak เช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองหรือ จี สาม เช้าหนึ่งช็อตเย็นหนึ่งช็อตเนี่ยหกสิบซีซีนะเช้าหนึ่งเช้าหนึ่งช็อตก็คือหกสิบซีซีเย็นอีกหนึ่งช็อตก็คือหกสิบซีซีเนี่ยแบบนี้ต่อเนื่องกันเก้าสิบวันนะแล้วถ้าวันที่เก้าสิบเอ็ดกิน LifePak ไปแล้วเก้าสิบวันเช้าซองเย็นซองแบบนี้สารต้านไม่ขึ้นหรือวันที่เก้าสิบเอ็ดกิน จี สาม ไปแล้วเช้าช็อตเย็นช็อตเก้าวันที่เก้าสิบเอ็ดสารต้านไม่ขึ้นนะครับทางบริษัทนูสกินยินดีมอบผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเท่ากับ LifePak เก้าสิบวันหรือ จี สาม เก้าสิบวันนะให้กับท่านเลยนะด้วยด้วยการการันตีนี้เราจึงต้องมาพูดถึงครับนวัตกรรม Biophotonic Scanner กันสักนิดหนึ่งนะเครื่องสแกนเนอร์ เอส สาม นะครับเป็นเครื่องที่ได้รับนะ การเอางานวิจัยที่รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ครับของดรซีวีรามานเนี่ยมาทุ่มเงินไปอีก สามพัน ล้านบาทวิจัยและพัฒนาจนได้เครื่อง Biophotonic Scanner ก่อนจะพูดถึง Biophotonic ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ ก่อนก็ เก้าสิบ ปีที่แล้วนะครับดรซีวีรามานเนี่ยได้มีการคิดค้นการตรวจวัดสารต้านอนุมูลอิสระขึ้นมาโดยไม่ต้องเจาะเลือดเพราะเจาะเลือดเนี่ยมันโอ้เจ็บตัวด้วยเนาะค่าใช้จ่ายก็แพงด้วยนะครับแล้วก็ สมัยก่อนนี่โอ้โหยิ่งสมัย เก้าสิบ ปีก่อนอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อซะอีกนะครับจึงได้มีการคิดดรซีวีรามานจึงได้คิดค้นเนี่ยวิธีการ ตรวจสารต้านโดยไม่ต้องเจาะเลือดครับแต่ใช้วิธีการวัดด้วยการสะท้อนของลำแสงครับแต่สมัยที่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ เนี่ยโอ้นวัตกรรมนี้ก็ตื่นตาตื่นใจมากวัดสารต้านอนุมูลอิสระได้เทียบเท่ากับการเจาะเลือดแต่ไม่ต้องเจาะเลือดนะโอ้โหจึงทำให้รับรางวัลโนเบลเลยในปีนั้นนะหนึ่งเก้าสามศูนย์แต่สมัยนั้นเนี่ยโอ้โหเครื่องนี้ถูกพัฒนาออกมาตอนแรกมีขนาดใหญ่เท่ากับห้องหนึ่งห้องเลยซึ่งมันใหญ่มากนะไม่สามารถตรวจได้สะดวกนะเพราะมันพกไปไหนไม่ได้นะ จากนั้นนูสกินฟาร์มาเน็กเนี่ยจึงได้นำงานวิจัยนี้มาแล้วก็ทุ่มเงินวิจัยไปอีก สามพัน ล้านบาทครับวิจัยแล้ววิจัยอีกจนได้เป็นรุ่น เอ ส สอง ก็เครื่องขนาดเล็กลงแล้วจนได้เป็นรุ่น เอ ส สาม รุ่นปัจจุบันขนาดยิ่งเล็กลงไปอีกนะครับพกไปตรวจที่ไหนได้สะดวกมากๆแต่เหมือนเดิมคงประสิทธิภาพในการวัดสารต้านอนุมูลอิสระแม่นยำเทียบเท่ากับการเจาะเลือดและที่สำคัญประหยัดนะเพราะค่าใช้จ่ายในการตรวจแต่ละครั้งเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นสะดวกก็เพราะว่าพกไปไหนก็ได้ไม่ต้องอดอาหารก่อนตรวจด้วยเหมือนเจาะเลือดต้องอดอาหารก่อนถูกไหมครับแต่วัดด้วยสแกนเนอร์ไม่ต้องอดอาหารก่อนแล้วสะดวกอย่างหนึ่งก็คือรอผลแค่สามสิบวินาทีไม่ใช่นาทีนะสามสิบวินาทีหรือครึ่งนาทีเท่านั้นในขณะที่เจาะเลือดต้องรอผล สองถึงสาม สัปดาห์เรียกว่าสะดวกทั้งก่อนตรวจและหลังตรวจเลยและที่ได้สำคัญอีกอย่างนึงคือปลอดภัยครับเพราะไม่ต้องมีอะไรเจาะเข้าไปในตัวท่านนะครับและสุดท้ายเลยย้ำอีกครั้งคือความแม่นยำเทียบเท่ากับการเจาะเลือดเลย ดีแบบนี้หากท่านต้องการเลือกนะครับ ต้องการเลือกตรวจสารต้านอนุมูลอิสระเลือกเจาะเลือดหรือสแกนเนอร์ดีครับพิมพ์มันเข้ามาเลยนะเจาะเลือดหรือสแกนเนอร์ถ้าเจาะเลือดพิมพ์จอรอเข้ามาจอรอนะครับถ้าสแกนเนอร์ก็พิมพ์สกเข้ามาหรือ เอส ซี เข้ามาก็ได้หรือ เอส สาม เข้ามาก็ได้นะแปลว่าเลือกสแกนเนอร์นะโอเคคราวนี้เรามาดูหลักการทำงานของสแกนเนอร์กันสักนิดหนึ่งนะครับ หลักการทำงานเมื่อกี้บอกไปแล้วใช้การสะท้อนของลำแสงแสงอะไรล่ะอ่าหลักการทำงานก็คือ เครื่องสแกนเนอร์เนี่ยจะปล่อยลำแสงสีน้ำเงินครับ
A low-power blue laser light shines into the skin at a certain wavelength.
เข้าไปใน ร่างกายของเรา ส่วนที่ตรวจง่าย ที่สุดก็คือเข้าไป ที่มือเนาะนะครับมือ แสง
As the light hits the carotenoid molecules, they start vibrating,
เข้าไปในร่างกายไปกระทบกับสารต้าน ในร่างกาย ครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกระทบ
scattering a small portion of the laser light and changing the color from blue to green.
แล้วก็จะสะท้อน ลำแสงเนี่ยกลับเข้ามาที่ตัวเครื่องอีกครั้งนะเครื่องก็จะทำการ
The more carotenoids there are in the skin, the more green scattered light is generated.
โดยหลักการ ทฤษฎีของดรซีวีรามันก็ คือและได้รับการยืนยันแล้วด้วยนะครับว่าถ้าหากเรามีสารต้านอนุมูลอิสระมากเพียงพอเนี่ยแสงที่เข้าไปเป็นสีน้ำเงินถ้าเรามีสารต้านมากเพียงพอการสะท้อนของแสงต้องไม่เพี้ยนการสะท้อนไม่เพี้ยนหมายความว่าเข้าไปเป็นน้ำเงินต้องออกมาเป็นน้ำเงินนะครับนะถ้าเข้าไปเป็นน้ำเงินออกมาเป็นน้ำเงินแปลว่าการสะท้อนไม่เพี้ยนแปลว่าท่านมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนั่นเองแต่ถ้าท่านมีสารต้านอนุมูลอิสระเริ่มน้อยลงไปหน่อยหนึ่งการสะท้อนก็จะเริ่มเพี้ยนลงมาหน่อยหนึ่งเพี้ยนลงมาเนี่ยเราวัดยังไงเราก็เทียบตามสีรุ้งเลยครับน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเมื่อกี้น้ำเงินเข้าน้ำเงินออกน้ำเงินคือไม่เพี้ยนแต่ถ้าเข้าน้ำเงินแล้วสารต้านน้อยไปหน่อยมันก็จะเพี้ยนลงมาเป็นเขียวครับแต่ถ้าสารต้านท่านน้อยลงไปอีกคือเข้าน้ำเงินแล้วออกมาเป็นเหลืองเลยครับถ้าสารต้านน้อยลงไปอีกล่ะคือเข้าน้ำเงินออกแล้วออกมาแล้วเป็นส้มแสดเลยไงแต่ถ้าสารต้านน้อยสุดๆเลยคือเข้าไปเป็นน้ำเงินแล้วออกมาเป็นอะไรครับออกมาเป็นแดงเลยครับนั่นหมายความว่าสารต้านท่านน้อยมากๆเข้าเป็นน้ำเงินน่ะแต่เพี้ยนกลับออกมากลายเป็นแดงเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยู่โซนแดงส้มเหลืองอันนี้ต้องเสริมสารสารต้านอนุมูลอิสระด่วนๆแต่ใครเขียวหรือน้ำเงินก็อย่าชะล่าใจครับเพราะอนุมูลอิสระทำร้ายเราทุกวินาทีที่เราหายใจทุกวินาทีที่หัวใจเราเต้นนั่นก็คือทุกเวลานั่นเองนะครับเพราะว่าเราหายใจและหัวใจเต้นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแดงส้มเหลืองต้องเสริมเขียวกับน้ำเงินก็ต้องเสริมเหมือนกันเพราะเราจะกาดตกไม่ได้เด็ดขาดนะเราก็ต้องเสริมสารต้านอนุมูลอิสระไว้ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้มีอนุมูลอิสระมาทำลายร่างกายเราได้นั่นเองครับ และเพื่อให้รับสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเหมาะสมเมื่อกี้บอกไปแล้ว LifePak ก็คือ สำหรับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับก็คือแนะนำเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งก็คือสองซองต่อวันนะเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองนะครับหลังอาหารทันทีจะดูดซึมดีที่สุดนะซองหนึ่งก็คือสามเม็ดคือเช้าสามเม็ดเย็นสามเม็ดนั่นเองแต่สำหรับวัยรุ่นนะอายุ สิบสองถึงสิบแปด นะครับแนะนำให้รับประทานแค่วันละซองก็เพียงพอนะครับวันละสองซองนึงมีสามเม็ดใช่ไหมอยากจะทานสามเม็ดหลังอาหารเช้าเลยก็ได้หรือจะเอาสามเม็ดเนี่ยมาแบ่งเป็นเช้าเม็ดกลางเม็ดเย็นเม็ดก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะสำหรับจะเช้าสามเลยก็ได้หรือเช้าเม็ดกลางเม็ดเย็นเม็ดก็ได้สำหรับวัยรุ่น สิบสองถึงสิบแปด แต่ถ้าต่ำกว่า สิบสอง ต้องต้องเสริมตัวไหนเดี๋ยวผมมีตัวแนะนำนะครับอ่ะเดี๋ยวรออีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวบอกนะแต่มาที่ตัวนี้ก่อน จี สาม เนี่ยขนาดแนะนำของ จี สาม ก็คือเป็นครั้งละหนึ่งช็อตหรือครั้งละหกสิบซีซีนั่นเองวันละสองครั้งนะก็คือรวมแล้วก็คือวันละสองช็อตนะก็คือเช้าหนึ่งช็อตเย็นหนึ่งช็อตหลังอาหารทันทีก็จะดูดซึมดีที่สุดนั่นเองแต่ถ้ากินข้าวไปแล้วผ่านไปครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงแล้วเพิ่งนึกได้ว่ายังไม่ได้กิน LifePak กับ จี สาม ก็กินได้นะครับสามารถเสริมหลังหลังอาหารไปนานๆแล้วก็ได้ก็อาจจะดูดซึมน้อยลงมานิดนึงแต่ก็ยังดีกว่าลืมไปเลยถูกไหมแต่ดีที่สุดก็คือหลังอาหารทันทีนั่นแหละทั้ง LifePak และ จี สาม จะดูดซึมดีที่สุดนะเมื่อกี้ LifePak มีแนะนำสำหรับอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแบบเช้าสองเย็นเช้าซองเย็นซองเลยนะแล้วก็ สิบสองถึงสิบแปด เนี่ยก็วันละซองแต่สำหรับ จี สาม เนี่ยอันนี้ทานได้ ทุกเพศทุกวัยในครอบครัวเลยครับตั้งแต่เด็กอายุเก้าเดือนนะก็สามารถรับประทานได้เลยครับเอาละคราวนี้ เสริมวิตามินเกลือแร่นะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองกันบ้างเพราะเมื่อกี้บอกไปแล้วไลฟ์แพ็คเนี่ยมีขนาดแนะนำสำหรับสิบแปด up มีขนาดแนะนำสำหรับสิบสองถึงสิบแปดแต่ถ้าเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองต้องนี่เลยครับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์วิตามินเกลือแร่สำหรับเด็กจังกามอลนั่นเองนะซึ่งจังกามอลเนี่ยก็ให้ วิตามินเกลือแร่ต่างๆสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีอย่างครบถ้วนเลยนะครับขนาดแนะนำของจังกามอลก็คือสามเม็ดต่อวันนะซึ่งไลฟ์แพ็คเนี่ยต้องกินกลืนแล้วก็ดื่มน้ำตามเนาะแต่ว่าจังกามอลนี่เคี้ยวได้เลยนะเพราะว่ารสชาติอร่อยมากๆนะครับรสชาติที่อร่อยก็มาจากสารสกัดจาก blackcurrant นั่นเองซึ่งความอร่อยนี้มาจากสารธรรมชาติล้วนๆคือสารสกัดจาก blackcurrant นะครับไม่มีการแต่งกลิ่นสีรสด้วยสารเคมีแต่อย่างใดนะแต่ blackcurrant นี่แหละความอร่อยของมันนั่นแหละนะก็คือความอันตรายที่สุดของจังกะมอนะไม่มีสารเคมีอะไรอันตรายแต่ความอร่อยแบบธรรมชาติของมันนี่แหละคืออันตรายอันตรายยังไงครับเพราะว่าถ้าเราเก็บไว้ใกล้มือเด็กเนี่ยเด็กเขาจะเอามาหยิบกินเล่นเป็นลูกอมเลยซึ่งไม่อันตรายต่อสุขภาพของเขาหรอกครับแต่อันตรายต่อกระเป๋าตังค์พ่อแม่เพราะมันจะหมดเร็วนะเดี๋ยวเราต้องซื้อให้น้องๆลูกหลานเรากินถี่กินบ่อยนะอาจจะอันตรายต่อกระเป๋าตังค์เรานะเพราะฉะนั้นเก็บไว้ให้ไกลมือเด็กนะเขาจะได้ไม่เอามากินเป็นลูกอมนะเพราะรสชาติมันอร่อยมากๆจากสารจากสารธรรมชาติคือสาร blackcurrant นั่นเองแต่แน่นอนครับดีต่อสุขภาพแน่นอนเพราะทุกอย่างเป็นธรรมชาติล้วนๆแล้วก็เป็นวิตามินเกลือแร่ที่ครบถ้วนสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองเลยย้ำกันอีกครั้งขนาดรับประทานคือวันละสามเม็ดนะครับก็แบ่งทานก็ได้ก็เหมือนเดิมจะอยากกินเช้าสามเม็ดเลยก็ได้แต่ว่าแนะนำและแบ่งทานแล้วกันแล้วก็เป็นเช้าก็เคี้ยวหนึ่งเม็ดเย็นก็เคี้ยวหนึ่งเม็ดอ๋อเช้าเคี้ยวหนึ่งเม็ดกลางวันเคี้ยวหนึ่งเม็ดแล้วก็เย็นก็เคี้ยวอีกหนึ่งเม็ดนะครับ รสชาติอร่อยมากๆเนาะก็รวมแล้วสามเม็ดต่อวันครับสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสิบสองปีนึกถึงจังกะหมอเลย